ใช่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้เสร็จสวยครับกับรถที่อยู่ด้านหน้าผมวันนี้เป็นคิวนะฮะสำหรับรถที่มาติดตั้งฟิล์มวีคูลเป็นฟิล์มกันร้อนนะครับที่ได้รับความนิยมในหมู่รถที่เป็น luxury car ทุกๆท่านเลยทีเดียวสำหรับคันนี้เป็น BMW Series X6 นะฮะดูดีๆนะครับดูเหมือนรถจะเล็กแต่ไม่เล็กนะครับเพราะว่ากล้องหน้าผมใช้ให้มันเลนส์วายนะครับถ้าเป็นเลนส์ปกติเนี่ยมันจะอย่างนี้เลยนะฮะนี่มันจะเต็มอย่างนี้เลยผมก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นเลนส์วายนิดนึงเพื่อจะได้เห็นรอบๆคันนะครับสำหรับคันนี้นะครับบานหน้าเป็น 40 รอบคันเป็น X25 นะครับตอนนี้ก็ติดตั้งไปได้แล้วประมาณ 80% นะสำหรับ V-Kool นะครับเป็นฟิล์มที่กันร้อนได้ 100% ถ้าใครได้ใช้แล้วนะรับรองว่าติดใจไม่กล้าไปใช้ยี่ห้ออื่นแน่นอนสำหรับคันนี้ลูกค้าเนี่ยติดฟิล์มแถมมาจากศูนย์นะครับก็ลอกออกภายใน 2 วันเลยเพราะว่ารู้สึกความแตกต่างของมันแน่นอนนะครับเพราะว่าคนที่ติดตั้ง V-Kool แล้วจะรู้เลยว่าฟิล์ม V-Kool แตกต่างกับฟิล์มอื่นยังไงอันนี้ไม่ต้องบอกเยอะ นะครับสำหรับคันนี้นะครับ BM X6 นะครับคันเบลเลอร์เบอร์เทอร์เลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมใช้เลนส์วายอยู่มันก็เลยดูเหมือนเนี่ยข้างหน้าผมมันดูรถเล็กนะครับแต่ที่จริงไม่เล็กนะครับคันนี้ใหญ่นะครับนี่ฮะอันนี้ก็มาติดตั้งฟิล์ม V-Kool กันอยู่นะตอนนี้ช่างทั้งหมด4 คนนะครับจะบอกเลยว่าช่างคุณภาพมากนะครับเผลอแป๊บเดียวรถจะเสร็จแล้วนะครับเข้ามาถ่ายวิดีโอไม่ทันเลยทีเดียวสำหรับใครที่อยากติดตั้งฟิล์มคุณภาพอย่างนี้ติดต่อสอบถามจองคิวเข้ามาก่อนนะครับเพราะว่าจะต้องใช้เวลาในการติดตั้งคันหนึ่งอย่างน้อยประมาณ3 ชั่วโมงนะครับสำหรับรถใหม่นะครับถ้ารถที่ต้องการลอกฟิล์มด้วยเนี่ยก็จะบวกไปเลย1 ชั่วโมงนะครับก็คือ4 ชั่วโมงต่อคันก็ต้องรู้เวลานิดนึงสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้สวยขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยสวัสดีครับ